ใช้สาาจะพันนนะาพันดป่าพันได้ขาเฮ้ใจกูก่อนเ่งเบาบ้าดอกไม้ดอกู้าก็งามใจเัาก่อนอันนี้ฮาพันนดอกไม้เป็นเงินไทยกะสาบาทสบายดีแม่พี่น้องเมื่อไกะพบกับซองเบานินเซนเคยเนาะ ตังว้ามือนี้เทากัสีพามาเที่ยวงานบุญถ่ายอิงหังเนาะแรรยกามากับทีมงานคือเก่าๆแล้วเฮ้ยไปทีมงานก่อนเฮ้ยสบายดีนะสบายดีสบายดีอันนี้ได้สินะสบายดีน่อยไหมยัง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 ก้มอยู่พี่น้องเลยตัดต่อจีบเป็นเออเป็นยังก้มอยู่ว่วไทยไทยยังได้ตัดต่อเลยบอยนี่นอน้อนเนี่ยเบื้องเบาสิเป็นได้เนาะฮะกัน เคยมาแต่เฮ้งนั่นแหละหากัเกือที่สองนี่ราคาสวยดีพี่น้องนั่งรถมากกับใกล้เติมนะแต่บ้านใกล้เติมไล่ลักเติมอยู่ประมาณวังจนหิวนอนจนปวดล้างปวดแอลเจสติปัวพี่น้องนอนหาสิบสี่หรือเปล่าอ่ะโอเคสังวาตอนนี้เราก็ได้ย่างเข้ามาในงานเป็นทีมหอยแล้วนะแถวในการสิเป็นบอลขจาวคลายเกลีองคายของ อากาศีนก็ห้อนแห้งนี่เท่ามันแดดเจ้าไายโว้ปิ่งปลาเมืองบ่อนไข่ลูกบอนกเจ้าสัตว์ลูกโป่งเนาะอนี้กัเป็นข้าวเปล่าดาวเนาะฮะสันผุ้พูดบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแรกจากสีของกสัตว์เดี๋ยวเขาขอไปในงานก่อน ตอนนี้เขาเจ้าใครอาหารเนาะมีปิ้งไก่มีลูกชิ้นหลายอย่างเดี๋ยวในพานเป็นเอิญแหละเขาเจ้าใครลายเลย,ลยมีดอกไม้ทั้งนั้นท่านดอกเบงเขาเจ้าแจกของฟรีอยู่แต่ว่าห้ามบรจิจาคเงาเนาะแต่แซกไว้ประทาดนะ พนลายเลยวะวลายก็ลายโขาเจะาขายลาย,ยานี้นมีแต่ปลาเมือยไปยังขายผักขายย,าายังใส่เอาเลย

ได้เขากันไอ้พี่หาพันน้ำดอกไม้เป็นเงินไทยกับสาบาทเฮ้ยจ่ายละเออเดียวแล้วใช่ไหมสาวขายดอกไม้งามเนาะถ่ายแล้วถ่ายแล้วแล้วผู้สาวชื่อสุขศรีผู้สาวได้ถือสายเลย ชื่อซอยแนะ่ผู้บ่าวเามือนกันท่านสิบบซื้อกับแจ็คสีแนวได้เนาะบสอสซ์ก็จะเอายอดไอ้เว้ยอี๋เธอโอเคเดี๋ยวไปหอดในพันธะเดี๋ยวสิทายมาอีกอันนี้กาสีเป็นประตูเนาะทางเขา่าคนนึกซึ่งยกซิ่งชูดลวะอุบวนฟ้าอ่านอ่านในพังด้วยนะอ่านด้วยอ่านดังๆนี อ่านดูนพานในพานอ่าน่าอ่านดูในพานพะธาตุสำลัเดนียวนะลัตนะเจดีพระธาตุอิงหงมาแต่สบายดีนะโคตรไมาจะคืองามแท้ดูามมือนีไปสักยาสรหมอท่านมองมอนกันมันูลายเลยอนาคาเป็นพระธาตเนาะ มาพอกันเสรยังว่ามีแต่ยูทูเบอร์คนไลน์สิเขาไปไหนดานี่ เขาไปนไหนเนาะมันตอนนี้ครับสีกาไว้มเขาใกล้าเขได้ะเจ้ามือบางกล้องดีเดีรีเจ้าไหน้เจ้าสเอาันน้องไม้ที่เาบูซาเนี่เอาไปไหว้นะลาเป็นกาเก็พอน่พอเด้อ

ไปกูได้ไหมรีร้อยอานิกาสิเป็นบริเวณทางพระธาตุเนาะ เทว่ากรัมีคนร้ายขราเจ้ามาหนังถาดวาอยู่เจ้าบแฮนเขาใกล้ท่านนองเัวานร้ายนหลายพวกรเจ้ามีนาที่รเจ้านาทีเอาดอกไม้เขาไปไว้เจ้าบว้เข้ากันบานน้ำเยนได้ามครับฟื้นจังหวัดปัยใจจัเ กี่ออนไลนอ๋ออนมอธนาเนาะอ่านําประเดชพูปะบ้นทายั่งนันเสานสุวัดอาศัสวานเนาะมัได้แก่เอาเอ่อนกดนานํามาาึงคณะเพิ่นกดีเพื่อจะได้ในกันอาเนกับเนาะอาภาษาเพนเาแล้วก็จะได้มีการอ่าถวายคนถืวาลายโอ้ลายเมื่อนี้คนลายเขาจะได้สุขใจเนาะ เป็นวุมพุ่มไซทั้งแบบุนดั้งศาสนานำภาองตุนย่่งโยมเอาเออสังบุญสังกุศลเนาทำงานก็ดีสังบันเป็นเรื่องสังบันเป็นบ้าเออสาธุเราเอาระกาตามมาด้วยโอเคครับหลังก็ยังแตะกันนี่นะโอเคเราตอนนี้ฮักได้มาเท่าไัร่บางคุ้งละอันนี้มาแกงกันสาสตร์ี่สามคนนยสามคนดิพนวาไปแก้โปแต่ดิเป็นผู้ชายพันวาสคนสเวิร์ต้า เอาบ่าวนิ่งก่อนเลยาบนิ่าวเถอกถือกี่ปานเลยกรดจมาว้าได้จแล้วได้จ่ายเอาไเอาไกันเลยนะอาไาดีมาเลยเอาไปเข้มเอาห้มันได้นแล้วเือก็ถอยออกมาให้หอยเลยไ่เหมนเบานิ่งก่อนนูวาว้าแตกแล้ว واخر मारे วราเปนบราเปนเฮ้ยวราเปนบรา กูปวดเตะเลยบาวนิ่มเลยบาวนิ่มก็ปแเตกว่ะบอลจักปวดท่ปวดเตะว่วาวพนุ๊ก็ต่อไหมี่อไลค่ะ เราเปปกิปกดนิ้วเราภาพสามเลยคุณวะเกิดอะไรขึ้น A môn bà môn bà tientua bà bà môn bà bà môn bà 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 Wow bà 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 บนโมเตอร์ีกแล้วบ่ได้ยังเลยบอลน่เราอได้ยังเลยบาวเทืนต่อนมาบอเทิมัดหน้าต่อก็เตแล้ต่ล้ยบทนเออดูว่ดู้มดูว่าบอวเทิเพิ่นเลยเพ่ โอยเตุดกน่งเสียบเบกแกอันนี้ก็สิเป็นบ่อนเครื่องเล่นเล็กน้อยเนาะต่วนลายนี่มีทั้งซิงซ่ามาม้นแล้วกับบ้านพี่ซิงก็มีเนาะ พวกข้างบนอกว่าเขาไปรอกย่านทีซิงกันเลยรถไฟชนได้เลยไรถไฟมรถไฟแต่ล่างเอาไหมระเจ้าสิวว่าไ้บอกรถเขาาพ่นะม ตอนนี้ในพานเจยเป็นกำลังสีข้องเป็ดนะเชิงวายสิเปเออเชิงวายสิเป็ดได้ได้เลยสิ่สีอนเาบนงานพีล้็นองก้ใกล้ลูกให้นี่ค้ง้โ้้บอต้องข้องสิพี่โอ้หน้อาวนาเน้ำเนยน้ยเอาตัวน้่อยเด้อเปิดไม่ให้พอปพี่เด้ออาาเลยเฉพาะพจนั้น เอนในกรไดอ้ยเป็ดกระไดลีเป็นนี่เป็นกระไดแทมันไม่เพิ่มบาด้โอ้ยฟอไดโอ้ยย้อนไปใส่ยังไงนะตาเิ่นบาด้สิไดบอโอ้ยบ่ได้บ่ได้เสียเสีย ้องฟึ้กมาใหม่เลยแหละมาเล้วแต่ได้เกอไได้ตรกนั้นไได้ไ่ได้โอ้ยเท่าภลรกิ <that> <Four> <that> ีนี่บ่สำเร็จเนาะก่นได้กับกีการต้มมันมาคุ้นๆนะมาักไพ่กันแลยพี่ต้องเจ้าพ่อมาเลย